กองทัพบกโต้ทรัมป์ทหารเหยียบทุ่นระเบิดไม่ใช่อุบัติเหตุ ย้ำตอบโต้ตามสัดส่วน กองทัพบกโต้ทรัมป์ทหารเหยียบทุ่นระเบิดไม่ใช่อุบัติเหตุ ย้ำตอบโต้กลับตามสัดส่วนยกกัมพูชายิงอาวุธตกใส่พื้นที่พลเรือนแขนขาดอุบัติเหตุหรือไม่ วันที่ 13 ธันวาคม 68 ที่ศูนย์แถลงข่าวร่วมสถานการณ์ไทยกัมพูชาที่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก พลร.ต.สุรสันต์ คงสิริ โฆษกกระทรวงกลาโหมกล่าวชี้แจงกรณีโดนัลด์ ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐออกมาระบุว่าทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดขาขาดเป็นอุบัติเหตุว่า อยากจะถามกลับไปเป็นอุบัติเหตุจริงหรือไม่ ในเรื่องการปฏิบัติการทางทหารเรามีหน้าที่ปกป้องอธิปไตย การปฏิบัติที่ผ่านมาเดินทางโดยพลลาดตระเวนในเรื่องการตรวจสอบพื้นที่ต่างๆ การที่ไปเหยียบระเบิดเป็นการจงใจของฝ่ายกัมพูชาในการดำเนินการ เพราะทุ่นระเบิดคือถือเป็นอาวุธไม่ได้เป็นของเล่นที่สามารถสร้างอุบัติเหตุได้ เป็นการจงใจที่มีการวางทุ่นระเบิดในพื้นที่ที่ทหารเราลาดตระเวน ซึ่งในห้วงที่ผ่านมาเรามีการเคลียร์ทุ่นระเบิดเรียบร้อยหมดแล้ว แต่กลับเข้ามาอีก นั่นแสดงให้เห็นว่าถึงความจงใจที่จะทำร้ายต่อชีวิตกำลังพลของเราที่ปฏิบัติหน้าที่เพื่อสร้างสถานการณ์ให้เกิดขึ้นยั่วยุของฝ่ายกัมพูชา เช่นเดียวกับกรณีที่ฝ่ายกัมพูชายิงกระสุนตกในพื้นที่พลเรือนจังหวัดศรีสะเกษทำให้ประชาชนแขนขาในวันนี้ ก็คงไม่ใช่อุบัติเหตุเป็นการโจมตีที่ตั้งใจโจมตีเป้าหมายไม่เลือกโจมตีเป้าหมายพลเรือนทำประชาชนแขนขาดแน่นอนว่าการสูญเสียเป็นเรื่องที่น่าเสียใจที่มีผลกระทบต่อประชาชน เราจะลดการสูญเสียเต็มที่การที่เราอพยพประชาชนไปอยู่ศูนย์พักพิง เพื่อให้ประชาชนอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยศูนย์พักพิงอยู่ระยะห่างจากการใช้อาวุธของกัมพูชา ถือเป็นมาตรการหนึ่งที่เราดำเนินการรวมถึงการรักษาความปลอดภัยในสถานที่ต่างๆดำเนินการต่อเนื่องทั้งนี้ฝ่ายกัมพูชาโจมตีไม่เลือกด้านไม่เลือกเป้าหมายที่เกิดเหตุทำให้ประชาชนได้รับผลกระทบ ซึ่งแน่นอนว่าเราจะรวบรวมเป็นหลักฐานประท้วงร้องไปยังประชาคมโลกด้วยเช่นเดียวกัน พร้อมย้ำว่าไม่สามารถยืนยันได้จะหยุดยิงเย็นนี้หรือไม่ เพราะว่าปัจจุบันสิ่งที่กัมพูชาพูดกับสิ่งที่ทำคนละเรื่อง กัมพูชาพูดอยากเจรจาสงบศึกอยากทำตามข้อตกลง ปฏิกิริยากัวลาลัมเปอร์ที่ลงนามไว้แต่การปฏิบัติของกัมพูชาคนละด้านกันและเห็นอย่างชัดเจน ย้ำว่าฝ่ายไทยไม่ใช่ฝ่ายรุกรานแต่เราทำเพื่อปกป้องกันอธิปไตยบูรณภาพดินแดนของไทยเท่านั้นดังนั้น ที่เขาบอกว่าจะมีการเจรจาช่วงบ่ายนี้คิดว่าคงไม่มีฝ่ายใดจะเชื่อ 100% จนกว่าจะมีความชัดเจนและมีความจริงใจจากฝ่ายกัมพูชา ด้านผอ.ฤชชา สุขาสุวานนท์รองโฆษกกองทัพบกกล่าวเสริมว่าเราเป็นทหารถูกฝึกมาในเรื่องการใช้อาวุธในเรื่องการใช้จรวดหลายลำกล้องและเป็นปืนใหญ่ที่ยิงเข้ามาเพราะเหตุใดบางจุดลงพื้นที่พลเรือนบ้านเรือนประชาชนถือว่าเชื่อว่าทหารทุกคนต้องได้รับการฝึกและรู้ขีดความสามารถของอาวุธตัวเองแม้ว่าจรวดหลายลำกล้องไม่ได้ยิงแม่นเหมือนปืนใหญ่ของไทยหรือกองทัพอากาศ แต่เชื่อว่าทหารกัมพูชาทราบดีความคลาดเคลื่อนของจรวดอยู่ในพิกัดไหน เช่น BM-21 จะยิงหนึ่งระบบต้องกว้างประมาณนี้อยู่ในพื้นที่นี้ เพราะฉะนั้นคิดว่าไม่น่าเป็นไปได้ที่จะมาอ้างว่ากัมพูชายิงฐานทหารแล้วพลัดหลงไปโดนพลเรือน เขาต้องรู้อาวุธเขาทำลายในพื้นที่กว้างเพียงใด ถ้าเกิดเหตุลงในพื้นที่บ้านประชาชนได้รับความเสียหายแสดงว่าเขาจงใจยิงมาตรงที่จะโดน อย่ามาอ้างว่าจะยิงฐานทหารแล้วพลัดไปโดนพลเรือน ขณะที่พลอากาศโทจักรกฤษ ธรรมวิชัย โฆษกกองทัพอากาศกล่าวเสริมว่าปัจจุบันได้มีการทำลายเส้นทางส่งกำลังบำรุงได้หลายเส้นทาง ซึ่งเป้าหมายเหล่านี้ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าแล้ว ประโยชน์ก็คือลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนในพื้นที่ตอนใน แต่บริเวณชายแดนยังมีการปะทะกันอยู่ ในเรื่องการดำเนินการประธานาธิบดีทรัมป์ใช้คำว่า แปลว่าเราตอบโต้ปฏิบัติการของฝ่ายตรงข้ามในวันนี้เวลานี้เราปฏิบัติการบนพื้นฐานป้องกันตนเอง เราใช้กำลังเท่าที่จำเป็น และได้สัดส่วนเป็นสิ่งที่เป็นภัยคุกคามต่อเราจะเห็นว่าเราพยายามดำเนินการทุกภาคส่วนในการลดผลกระทบต่อประชาชนที่ไม่เกี่ยวข้องจากการสู้รบ สังเกตจากการเลือกเป้าหมายการใช้อาวุธเป็นต้น ขอบคุณข่าวสดค่ะ